สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ มาเดินเลาะชมตลาดด้วยกันนะคะยามเช้านะคะ ก็เป็นตลาดอาหารนะคะ ของทาน ว้าว ว้าวข้าวเหนียวมะม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ปลาสลิดนะคะ ว้าว กาแฟโบราณ
นะครับ โดยจะเจอกับทั้งฮาแลนด์นะครับ
สตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆผักสดอาหาร ขนมหวานน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นวันธรรมดานะคะบรรยากาศเงียบมากๆ ก็สายแล้วนะคะ ส่วนมากตลาดจะคึกคักกันมากในช่วงเวลาช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วนะคะ คนก็วายแล้ว เป็นโซนผักสด ผลไม้ ก็ตลาดท่าน้ำปทุมธานีนะคะ นี่จะเป็นร้านเป็ด เป็ดพะโล้นะคะ นวลจันทร์เป็ดพะโล้นะคะ กระเตียเป็ดพะโล้มีสองร้านนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เราก็ไม่เดินไปทางอาหารสดนะคะ <laughs> มันกลิ่นมันคาวเนาะ
จ้าหกสิบบาทจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ หกสิบบาทจ้า
ขนมหวานน่าทานนะคะ สตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ สังขยา อาหารหลากหลายนะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านทองร้านข้าวโพด ก็สายแล้วนะคะเพื่อนๆตลาดก็จะวายแล้ว ว้าวปลาต้มน่าทานมากๆเลยนะคะปลาต้มเค็มนะคะเพื่อนๆค่ะ ปลาต้มเค็มที่อร่อยแล้วก็มีชื่อก็ ที่วัดไร่ขิงเนาะ วัดไร่ขิงก็ จะมีชื่อดังนะคะต้มปลาปลาต้มเค็มปลาตะเพียนนะคะ นี่แอดเมย์ก็เดินทะลุตลาดออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ออกมาถนนด้านหน้าแล้วนะคะ ก็จะมีตลาดแบบ หลายโซนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ เมย์เดินเลาะโซนกลางมานะคะ มาริมถนนแล้วอันนี้บรรยากาศครึ้มมากเลยนะคะเหมือนฝนจะตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ก็จะมีอาหารสำเร็จขาย ตอรี่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะกับข้าว น่าทานมากๆเลยนะคะ ขนมเปี๊ยะ นี่ก็ขนมหวานนะคะ ขนมหวาน ก็บางร้านก็เริ่มจะเก็บร้านแล้วนะคะเพื่อนๆก็ขายกันช่วงเช้ามืดนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะแตงโมนะคะแตงโมนะคะ น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ไก่ย่างไก่อบโอ่งนะคะไก่อบโอ่ง นมหวาน
สองชิ้นยี่สิบห้าครับ
ชิ้นยี่สิบห้านะคะนี่น่าทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะข้าวเหนียวมะม่วง ก็ผลไม้หลากหลายชนิดนะคะเพื่อนๆค่ะ น่าทานนะคะ เสี่ยงดวงกันนะคะเพื่อนๆนี้ร้านนี้อร่อยนะคะเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อ เป็นอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะเพื่อนๆค่ะก็อร่อยนะคะยี่สิบบาทเองนะคะเอ็ดเมย์ซื้อไปทานประจำเลยนะคะเจ้านี้แต่วันนี้เอ็ดเมย์มีกับข้าวเยอะแล้วนะคะเมื่อวานทำไว้ก็ยังทานไม่หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สำหรับคลิปเดินตลาดเช้านี้ ร้านผลไม้นะคะเอ็ดเมย์ก็ต้องขอ จบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะพอสายมากแล้ว วันนี้มาเลาะตลาดนะคะมาเลาะตลาดปทุมธานีนะคะแต่ว่าเมย์มาสายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตลาดก็บางร้านก็ปิดแล้วนะคะวายแล้ว อันนี้ร้านสองพี่น้องข้าวเอ่อเขาเรียกอะไรนะ อาหารโลอาหารเพื่อสุขภาพนะข้าวกล่องนะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวคลุกน้ำพริกกะปินะคะเพื่อนๆค่ะ โอเคนะคะ เมย์ฝากคลิปนะคะ เดินเลาะตลาดปทุมเช้านี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ จบคลิปไว้ตรงนี้นะคะ หน้าร้านขายมะม่วงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ Thank you so much, my friend, for you support my May channel and for you watching clip video my May channel on the time. Thank you. Bye bye.